ครับวันนี้มาอยู่กับการทดลองนะครับ อ่าวันนี้เหมือนเดิมเป๊ปซี่กับด่างทับทิมเราไปดูเลยครับว่ามันจะเป็นยังไง มันไม่ใช่เหมือนเมื่อวานครับเป๊ปซี่นี้จะเยอะกว่าอันเมื่อวาน โอเคเราไปดูวิธีกันนะครับนี่ก็เป็นรายการ การทดลอง
เรายังไม่ได้ตั้งชื่อรายการกันเลยนะครับ
การทดลองไง
อ๋อ รายการการทดลอง
อืม
ทุกคนตั้งแต่ทุกคนอย่าอย่าเอามือไปแตะด่างทับทิมนะครับ เพราะว่า
มันแตะได้ครับผม
ไม่ครับ ตอนที่นั้นมันเกิดการเผาผลาญนะครับ
เผาไหม
เออ
นี่ดูนะครับด่างทับทิมนะครับ แบบนี้ เอ้ย เอ้ย
มันมาแล้ว มันมาแล้ว นี่นะครับเป็นไง
เป๊ปซี่สีม่วง
เป็นไงครับ เป็นไงครับ ดีครับ นี่ครับ อันนี้ก็มัน มันจะไม่เหมือนของพี่เต้นะครับ
เพราะว่ามันจะไปพุ่ง
มันไม่พุ่งครับผมพี่เต้นี่ครับโห
นี่ครับสีม่วงเลยครับ
นี่ครับสวยไหมครับ
โอ้ยังกะน้ำไอ้นั่นอะที่มันออกใหม่อะ
อันนี้นะครับ
เอส องุ่น
อืมใช่
อ่านะครับมองมองอืมโอเคเราจะทำให้มันมีสีสัน เราจะทำเป็นรูป อืม กินได้ปะอืมรสชาติก็ยังดีนะ
กินไม่ได้
เราไม่กินนะ
หนังหนังทับทิมเขาไว้หมักหมักประกาศโอ้โห คุณมาเล่นกันนะเนี่ย
โอ้โหเฮ้ยเย็นเย็น
ก็แป๊บซี่ทำไมจะไม่ยินนะ
อุ้ยฉันเลือดอ่ะ
โอ้เลือดโอ้โหมีคนเลือดด้วยโอ้ยผมเลือดไม่
ไม่
ไอ้บ้าไปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย